สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมเท็ดดี้และรายการ Teddy on Tour ครับขณะนี้ผมอยู่ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับจากปัญหาของหมอกควันพิษครับที่มีมากมายจริงๆตอนนี้ฮะทางปภ.คือศูนย์ ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเชียงรายนะครับเขาก็มาใช้ไอ้เจ้าเครื่องพ่น ไม่อยากจะเรียกว่าเครื่องพ่นไอน้ำเลยอยากจะเรียกว่าเครื่องพ่นน้ำมากกว่าครับเนื่องจากว่าหลังจากมันพุ่งไปตรงนั้นเสร็จนะมันไม่ได้เป็นละอองน้ำแต่มันทำให้น้ำท่วมถนนครับคุณผู้ชมฮะก็เลยพากันมาดูว่าทำไปเพื่ออะไรวะแต่ก็ดีกว่าไม่ทำอะไรใช่ไหมครับคุณผู้ชมฮะไปดูพร้อมๆกันว่ามันจะได้ผลมากน้อยแค่ไหนครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับ พี่คิดว่าวิธีการนี้ของปภ.เขาเนี่ยจะได้ผลไหมครับ ในการช่วยบรรเทาหมอกควันพิษนะครับ
ผมคิดว่าคงไม่ได้ผลนะครับ
ไม่น่าได้ผลนะฮะทำไมถึงคิดอย่างนั้นครับ
เพราะพื้นที่มันกว้างอันนี้มันแค่จุดเดียวแล้วก็ ทำให้น้ำท่วมด้วยนะ
ทำให้น้ำท่วมถนนด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ
<laughs> แล้วคิดว่าวิธีการไหนน่าจะเหมาะครับ ในการแก้ปัญหา
ก็ ต้องแก้ที่ต้นเหตุก็ต้องประสานงานกับทางฝ่ายพม่า
อ๋อ น่าจะได้ผลที่สุดใช่ไหมครับ
ครับให้เขาหยุด เพราะมันตอนนี้อากาศแย่มากๆเลย
อ๋อ ครับผมขอบคุณครับ
ก็ มีทางเดียว